วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าทำไมปิกอัพในเมืองไทยเนี่ย
อืม
ถึงไม่มีรุ่นใหม่ออกมาสักที
อืม
ไม่มี model change สักทีเนี่ย มันจะ10 ปีแล้วเนี่ย
อืม
เอามีบ้างแต่ไม่น้อยมากเลย ถึงช่วงที่จะต้องเปลี่ยนรุ่นแล้ว ปิกอัพเอาพูดง่ายๆ Fortuner บ้านเราอย่างเงี้ย New 7เนี่ยถึงจะต้องเปลี่ยน
อืม
model change แล้ว
อืม
มาปิกอัพต่างๆก็ต้องเปลี่ยนนะแต่ทำไมยังไม่เปลี่ยนสักที ประเด็นเนี้ยจะมาขยายอีกทีจะเป็นเรื่องมาตรฐานไอเสียที่ออกมาคือปัจจุบัน เป็นมาตรฐานยูโร 5 แล้ว
ส่วนมาตรฐานยูโร 6 เนี่ยจะประกาศใช้ 1 มกราคม 69 ก็คือต้นปีหน้าเนี่ยครับปีใหม่มา ก็จะเป็นมาตรฐานยูโร 6
วันนี้เรามาเจอกันวันที่ 29 มีนาคมนะครับปี 2025 ทำไมถึงพูดเรื่องจริงๆจริงๆอยากจะ mark ไว้นิดหนึ่งว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาไม่มีใครคาดถึง
ครับ
เป็นแผ่นดินไหวในเมืองไทยตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอ
อืม อืม
สิ่งวันนั้นที่เกิดขึ้นมาคือวันศุกร์
อืม
นะครับก็ อยู่ที่วันนั้นเราอยู่ที่นี่พอดีเราไม่ได้อยู่ในเมืองไม่มีตึกไม่มีอะไรอยู่ในสวนก็รู้สึกสั่นสะเทือนรู้สึกทุกคนความรู้สึกเหมือนกันว่า เหมือนกับไม่สบายป่วยเวียนหัวแต่ก็คือหลักๆก็คือ ก็หวังว่าทุกคนจะปลอดภัยดี หวังว่าถ้าใครได้รับ บาดเจ็บอะไรก็ขอให้หายเร็วๆนะครับ
ครับ
สำหรับก็เสียใจด้วยสำหรับคนที่ ใครที่เสียชีวิตหรืออะไรต่างๆในตรงนี้ สิ่งไม่มีอยากให้อะไรเกิดขึ้นแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในเมืองไทย
ใช่ครับ
นะครับก็ มาร์กไว้นิดนึงนะครับในประวัติศาสตร์เมืองไทยตรงนี้
อ่าฮะ
<laughs> วันก่อนเราก็นั่งอยู่ในสวนนี้ก็รู้สึกอยู่ <laughs> แต่ประเด็นวันนี้จริงๆ
ครับ
ที่เราจะมาพูดถึงวันนี้ก็คือเรื่องปิกอัพ
อืม
ใช่ไหมทำไมเรื่องปิกอัพทำไมแบงค์อันนี้
ผมว่าคอนเทนต์นี้สำคัญถ้าใครจะซื้อรถปิกอัพบริษัทไหนจะซื้อรถปิกอัพในช่วงปีนี้ควรจะต้อง ดูคลิปนี้
หรือส่วนตัวก็เหมือนกันไม่ถึงขนาดแต่บริษัทโอเคคุณอาจจะซื้อ
อืม
fleet ใหญ่ใช่ไหมแต่ส่วนตัวมันก็จะมีผลในระยะยาว
ใช่ อืม
บ้างไม่มากก็น้อย
อืม มันเหตุมันเกิดจากว่าเราเน่ะไปเดินงานมอเตอร์โชว์มาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย ซึ่งเก็งข้อสอบไว้ว่ามันอาจจะมีบ้างแหละรถใหม่
ต้องมีรถใหม่ออกมาเต็ม รถโดยเฉพาะรถจีน
อ่า
แต่รถปิกอัพหายไปไหนอะ
ใช่ เหตุมันคือรถปิกอัพหายไปรถปิกอัพไม่ได้รถปิกอัพไม่ได้หายแต่รถปิกอัพใหม่อ่ะมันน่าจะเปิดตัวแต่ไม่มา อือหือไล่เรียงเลย
เอาแบรนด์เดี๋ยวไล่แบรนด์ให้ก่อนนะอันนี้แบรนด์เดิมๆนะครับแบรนด์เรียกว่าอะไรภาษาอะไร
อ่าฮะ
legacy brand คือแบรนด์เดิมๆนะครับคือ Toyota Isuzu Top 2 เมืองไทยนะฮะไล่ๆอาจจะเป็น Ford Mitsu Nissan Mazda
อ่า อืม ฟอร์ด อือหือ
ประมาณนี้
อืม
Toyota เป็นไงครับ
โตโยต้าก็ตัวที่เอามาโชว์ในงานมอเตอร์โชว์ก็จะมี Hilux Revo นะ ก็
ก็ไม่มีอะไรใหม่
อืม
ก็เดิมๆก็เดิมอีก
Fortuner อ่าฮะแล้วก็ Hilux Champ
แต่แชมป์ไอตัวแชมป์ตัวนั้นที่ออกมาก็คือไอแชมป์นี่คือตัวเหลี่ยมๆไม่หรือฮีโร่
ใช่แชมป์คือเหลี่ยม
แชมป์นี่ออกมาปีที่แล้วแล้วนะ
ๆปีก่อนนะครับ
ปีก่อนนู้นด้วยก็คือออกมาจริงๆน่าใช้ดูหน้าตาดูดีแต่ข้างในภายในไอ้ไม่ใช่เหมือนไส้ในเหมือนเดิมหมดแหละก็คือรีโว
ก็เครื่องรีโวก็คือเครื่อง
ช่วงนี้
1GD 2GD
แต่มันก็คืออาจจะดึงยอดได้นิดนึง
ที่ใช้มานานแล้ว อือฮึ
มีคนมาสนใจซื้อตรงนี้
อือฮึ
อันนั้นคือโตโยต้านะครับ
ครับ ถัดมาก็เป็น isuzu เนาะ isuzu เนี่ยก็หน้าตาเหมือนเดิมปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับแต่ว่าที่ปรับเปลี่ยนหนักๆของ isuzu เนี่ยก็ จริงๆแล้วตั้งแต่ปลายปีที่แล้วก็คือเปิดตัวเครื่องยนต์ 2.2
เดิมจะมี
1.9
1.9 3,000ใช่ไหม
อ่าฮะ
3,000 คนที่ใช้รถหนักอะไรอย่างนี้ 1.9 โอเคแบบสาย เบาๆแบบสายพ่อบ้านหรือว่าสายซิ่งอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมแต่เครื่องเบาๆแต่เอาไปทำไปแต่งไปทำอะไรมากขึ้น
อืม อืม มันก่อนหน้านี้ isuzu เปิดตัว 1.9 มาก็ใช้มันได้ยาวนานเนาะแล้วก็ 3.0 อันนี้รู้อยู่แล้วว่ามันจะมีเสี้ยวบางๆตรงกลางเล็กน้อยก็คือมันจะมี 1.9 M Hybrid อ่าฮะ ก็เป็นเหมือนมอเตอร์ไฮบริดมาพ่วงอยู่ตรงกลางมาช่วยดึงรอบดึงอะไรตรงนั้นอะนิดนึงแล้วก็ ตอนนี้ 1.9 ก็หายไปละก็จะเป็น 2.2 มาแทนนะครับ ผ่านไป
ฟอร์ด
ฟอร์ดเนี่ย ก็ตัวเดียวกันกับ Motor Expo เลย
แต่ฟอร์ดมีตั้งแต่จริงๆมีมันเป็นเหมือนเป็นโฉมใหม่มาสักพักหนึ่งแล้วแต่ก็ไม่ได้นานมากคือน่าจะเร็วน่าจะใหม่ที่สุดนะในบรรดารถในเมืองไทยตอนนี้นะ
อืม อืม
ฟอร์ดเป็นโฉมใหม่มากที่สุดแต่ว่ามีการปรับนิดหน่อยเมื่อมีนาปีที่แล้ว
อืม
ตัวดีเซลมีการเพิ่ม AdBlue เข้าไป
อ่าฮะ
AdBlue คืออะไร
ก็คือ ตอบรถยนต์ฟอร์ดเนี่ย เจนนี้นะ จะไม่สามารถเติมน้ำมันดีเซลได้อย่างเดียวแล้วขับแล้วมันจะมีฝาสีฟ้าๆอยู่ข้างฝาถังน้ำมันมันจะเขียนว่า AdBlue นะครับก็เป็นสารเคมีชนิดหนึ่งที่เติมเข้าไปเพื่อช่วยในการกำจัดควัน พิษไอเสียจากเครื่องยนต์ดีเซลทำให้ค่าไนโตรเจนออกไซด์ที่ปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศเนี่ยน้อยลงนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาลงเรื่อง นั่นอีกที
อืม
เรื่องมาตรฐานต่างๆนี่แต่จริงๆก็คือมาช่วยลดไอเสียให้น้อยลงเพื่อให้
แต่ ใช่
ได้มาตรฐาน
อืม
ยูโร 5
มาตรฐานยูโร
จริงๆมันจะถึง
6
มันจะรองรับถึงยูโร 6 แล้วแหละตัวฟอร์ดนะแต่
ใช่ ใช่
เดี๋ยวเราพูดเรื่องมาตรฐานในเมืองไทยอีกทีหนึ่งนะครับ
แต่ว่าทั้งตลาดเนี่ยจะบอกว่าทั้งตลาดเนี่ยที่ว่าไปแล้วคือ Toyota Isuzu เนี่ยยังไม่ได้มี AdBlue ในรถที่ขายในเมืองไทยนะมีแค่ Ford อยู่เจ้าเดียวนะครับ
แต่ Toyota เท่าที่เราเห็นหรือ Isuzu นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ในตลาดโลกในประเทศอื่นเขามีการใช้ AdBlue กันแล้วเพื่อจะมาลดเรื่องค่าไอเสียตัวนี้
อืม เดี๋ยวมาลง detail กันอีกที
นี่เรามาถึงมิซูนะครับ
อืม
มิซูที่บอกมีตัวใหม่ออกมา มิซูก็คือหน้าตาจะดูแบบ อะไรแมนแมนมากขึ้นดูเหลี่ยมๆดูใหญ่ๆมากขึ้นดูสไตล์เป็นไปทางฟอร์ดมากขึ้น
Triton Athlete
Athlete นะครับก็คือมีในออสเตรเลียมีอะไรในเมืองไทยทำไมออสเตรเลียออสเตรเลียจริงๆตลาดปิกอัพค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน
ก็เปิดตัวมาสักปีกว่า
อืมอืมอืมอันนี้สักปีกว่าๆแต่ ไส้ในอะไรก็คล้ายๆของเดิม
ปีหนึ่งอ่ะประมาณปีไม่ถึงปีด้วยแหละผมว่ามิตซูบิชิที่เปิดตัว Athlete ที่ผมเห็นมานะครับ
ตัวต่อไปเป็นนิสสัน
นิสสันก็มีนาวาร่ามาก็จะเป็นตัวเดิมอยู่ครับอยู่
นิสสัน
บนแพลตฟอร์มเดิม ก็คือเขาเรียกว่า T6 อ่ะของนิสสันอ่ะก็ยังอยู่ในแพลตฟอร์มเดิม ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ
อืมฮึอืมฮึ
ตัวที่เอามาโชว์ก็จะเป็น ตัวท็อปของนาวาร่าแล้วก็จะมีนาวาร่าตัว Black Edition อะไรเงี้ย ก็
ตอนเนี้ยเดี๋ยวนั้นเสริมนิดหนึ่งนิสสันกับมิซูเนี่ยมีข่าวออกมาว่า
สองตัว
จะจับมือกันออกปิกอัพ รุ่นใหม่ออกมา
ในปี
ไม่รู้ อันนี้ยังไม่แน่ใจในอาจจะ2-3
ไม่รู้
ปีหรืออะไรกี่ปีข้างหน้าอาจจะเป็นการแชร์ ภายในกันอะไรต่างๆหรืออาจจะเป็นการ
อืม
พัฒนาโครงสร้างอะไรตัวเดียวกันตัวใหม่ออกมาอะไรอย่างนี้อันนี้ยังไม่แน่ใจ แต่มีข่าวออกมาลองดูว่ามันจะมีเรื่อยๆตอนนี้
ถัดป่ามาด้า
มาสด้านี่โอ้โหในบ้านเราเล็กลงเล็กลงเล็กลงทุกที โดยเฉพาะตัวปิกอัพนี่เดิม
อืม
อันนี้ขอไล่นิดหนึ่งคร่าวๆนะ เมื่อก่อนจับมือกับ isuzu
อืม
เครื่องเขาภายในจะเป็นมังกรทองพวกนั้นแหละ
ช่วง2005
ช่วงนั้นจะเป็นอย่างนั้น
ปั๊มสาย2005สมัยก่อนนู่นขายดีดี
อ่าฮะ แล้วก็ตอนหลังมีช่วงผ่านมาไม่นานนี่ก็จะเป็น ที่ co กับ Ford
อืม
จะเป็นเครื่อง2002 4สูบกับ 3,200 6สูบตัว
อืม อืม
V6 ดีเซลนะครับพวกนี้
อืม จริงๆแล้วร่วมกับฟอร์ดมานานตั้งแต่ Ranger
ใช่
นู่นนะหนึ่ง
เรนเจอร์หนึ่งออกมาก็มาจอยกันอีกทีหนึ่ง
จนตอนนี้เป็น BT 50เป็น BT 50ตั้งแต่โซไฟโตก็ยังเป็นเครื่องฟอร์ดอยู่เนาะจน BT 50 gen นี้
ล่าสุด
ไม่ได้ใช้เครื่องฟอร์ดแล้วครับ
ปลายปี 24
เป็น2.2
2.2 ของ
Isuzu
isuzu เครื่อง 3,000 มีไหม
มี
โอเค ก็คือมาเครื่อง isuzu เลยแหละ ตัวนี้ isuzu ล็อตนี้เลย
ตัวท็อปก็จะเป็น3,000
อ่าฮะอ่า
ก็ใช้แพลตฟอร์มอย่างนี้อ่ะ นี่อัปเดตคร่าวๆไปแล้วว่าตอนนี้รถยนต์ในตลาดที่เปิดตัวค่ายรถต่างๆเอามาขายก็ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันอยู่บนแพลตฟอร์มเดิมมาเป็น10 ปีเลยนะครับ ไส้ในเดิมคัสซีเดิมเครื่องเดิมอาจจะมีบางรุ่นเปลี่ยนเครื่องไปบ้าง แต่ก็ยังเป็นเขาเรียกว่าอันเดิมอ่ะภาษารถก็คือมันยังอยู่ใน
อือฮึอืม
generation เดิมอยู่ยังไม่ข้าม gen ใหม่
เพราะถ้าเราไปดูใน อย่างเว็บพวกอย่างวิกิพีเดียอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นว่าบางคนจะเป็นเนี่ย
อืม
generation เดิม แต่เป็นจุดหนึ่งจุดสองจุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
จะกลายเป็นงั้นแทนไงมันไม่ใช่ gen 5 gen 6 gen 7ยังไม่ได้กระโดด
อย่างรีโวมาตั้งแต่
รีโวนี่ไม่ต้องพูดถึง
<laughs> อ่า
แต่ว่าประเด็นมันอาจจะเป็นอย่างจริงๆอ่ะไม่มีสองสามประเด็นทำไมยังไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหม
อ่าฮะ
อันแรกเลยค่อนข้างชัดเจนคือโควิด
อืม
โควิดออกมาปั้งทุกอย่างหยุดหมด2 ปี 3 ปี
ตั้งแต่โควิดก็โควิด2019เนาะ19 20 21ให้3 ปีก็ฟอร์หยุดเอาไว้งั้น
หยุด แต่จริงๆตอนแรกจะมีข่าวว่า โตโยต้าจะเปลี่ยนโฉมใช่ไหมฟอร์จูเนอร์จะเปลี่ยนโฉมช่วงนั้นใครจะเปลี่ยนโฉมก่อนโควิดปั้งหยุดหมดคนที่ไม่หยุดคือจีนเอาจริงๆช่วงนั้นน่ะ
อือฮึ
จีนแอบทำการบ้านหลังเพราะจีนกำลังไล่อยู่
อือฮึ
กำลังไล่ให้ทันก็เลยช่วงนั้นก็มีการออกการพัฒนาทำอะไรโดยเฉพาะรถไฟฟ้าของเขา
รถไฟฟ้าออกมาเพียบเลย
เยอะมาก จะเป็นช่วงโควิดโดยที่ทั้งโลกอย่างอื่นหยุดกันหมด
ครับ
ช่วงนั้นเป็น
อันนี้โควิดข้อที่หนึ่ง
อือฮึ
ส่วนข้อที่สองก็เมื่อกี้พูดถึงจีนผมว่าก็รถไฟฟ้ามันก็เข้ามาเยอะ
อือฮึ
แล้วก็มันก็ค่อนข้างที่จะมาแชร์ market share ของ
อันนี้คือรถไฟฟ้าเข้ามาหลังจากโควิดปุ๊บปั้งรถไฟฟ้ามาเต็มตลาดเมืองไทย
รถกระบะ มันแต่ว่าผมว่ามัน disrupt ทุก segment เลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะตั้งแต่รถเก๋งอ่ะ รถเก๋ง
ก็เก๋งอะชัดเจนแน่
รถ
SUV ชัดเจนแน่เพราะรถเขาออกมาสไตล์เป็นเก๋งเป็น SUV
ใช่แต่อีกอันนึงคือการผลิตรถกระบะออกมาเนี่ยมันก็ต้องคำนึงถึงไอ้ตัว PPV ด้วยซึ่งมันก็โดน
อ่าฮะ
segment ที่รถไฟฟ้าเข้ามา
อืมอืมอืม
สอยพอดีเหมือนกันไง เนาะไซส์เดียวกับ Fortuner เต็มไปหมดเลยไง
ใช่ใช่ จริงๆจริงๆรถการที่รถไฟฟ้าออกมา คือคนในเมืองไทย หลายๆคนที่ใช้รถปิกอัพไม่ได้ใช้ขนของ
อืม
โอเคส่วนหนึ่งอะขนของอันนี้ชัดเจนขนของอะไรอันนี้ segment เขาอันนั้นชัดเจนเขายังนิ่งเขายังเหมือนเดิมอยู่อีกส่วนหนึ่งก็คือ รถคนไม่ได้ขนของแต่อาจจะมีใช้บ้างแต่คนเป็นมองเป็นรถกึ่งๆอเนกประสงค์
ใช่
ถึงมีรถปิกอัพ2ประตูหรือว่า4ประตูเดิมมี 2ประตูมี
อือฮึ
cab มี4ประตูมีอะไรออกมาขึ้นเรื่อยๆ คือคนกลุ่มเนี้ย บางส่วนนี่ที่ไม่ได้ขนของจริงๆแต่เขาซื้อรถปิกอัพเพราะว่าความ หนึ่งราคาอ่ะพูดง่ายๆ
อ่ะ
ราคาเริ่มต้น6-7 แสนถึงล้านเท่าไหร่ก็ลอยว่าไป
แต่อีกอันหนึ่งคือ
ตรงเนี้ย
สมัยก่อนถนนไม่ค่อยดี
อ่า
นะก็ยังใช้อยากใช้รถสูงขึ้นมาหน่อยขนคนได้หน่อยเผื่อบรรทุกของได้หน่อยเข้าไร่เข้าสวนได้เงี้ย
อืมอืมอืม
ก็ รถกระบะสี่ประตูตอบโจทย์
แต่อย่าลืมพวกตอนนั้นที่ทาง PPV ของทาง Toyota Isuzu ก็คือพูดถึง Fortuner Mu 7อะไรพวกนี้
อืม ครับ
Mu X อะไรต่างๆเนี่ยคือราคาเขาล้านกว่าหมดเลยไง
อืม
แต่รถจีนออกมาปัง6 แสน 7 แสนซื้อได้แล้วครับตอนเนี้ย มาตรฐานค่อนข้างดี
อืม ถัดไป เหตุผลข้อที่สามเรื่องสำคัญ
อือฮึ
ก็คือเรื่อง มาตรฐานที่จะประกาศใช้ในปีหน้านะครับ1มกราคม69ก็คือมาตรฐานยูโร
หก
6นะครับมาตรฐาน
เดี๋ยวขอถอยไปนิดนึงยูโร5บ้านเราประกาศมาใช้มกรา
1 มกราคม67
67คือปีที่แล้ว
อือฮึ อ่าฮะ
มกราปีที่แล้วนะครับ แล้ว
ส่วนมาตรฐานยูโร6เนี่ยจะประกาศใช้1มกราคม69ก็คือต้นปีหน้าเนี่ยครับอีกเนี่ยสิ้นปีเนี้ย ปีใหม่มา ก็จะเป็นมาตรฐานยูโร 6 มาตรฐานนี้ต้องทำอะไรบ้าง
อันนี้เราพูดถึงมาตรฐานการปล่อย ไอเสียออกมาใช่ไหมหลักๆจะเป็นอย่างนั้นเราอันนี้เราพูดตัวหลักนะครับคือ NOx นะครับคือไนโตรเจนออกไซด์นะก็คือยูโรถอยไปยูโร 4 ให้ดูเลยนะยูโร 4 นี้ก็คือ 0.25 กรัมต่อกิโลเมตรยูโร 5 มาตรฐานยูโร 5 นี่คือออกมาเป็น 0.18
0.18 อ่ะต่ำลงไปอีก และมาตรฐานยูโร 6
ยูโร 6 0.08
0.08
คราวนี้ลงมาเยอะเลยเห็นไหมลงเยอะมาก
นิดเดียวให้เหลือน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ย รถที่ขายในตลาดณวันเนี้ยยังเป็นรถที่มาตรฐานยูโร 5 อยู่ ปีหน้า เขาก็จะเปลี่ยนโมเดลครับ
จริงๆแล้วอ่ะไอ้มาตรฐานยูโร 5 ยูโร 6 ออกมานานแล้ว การไอ้เรื่องมาตรฐานนะครับ แต่ว่าการบังคับใช้อีกส่วนหนึ่งนะ
มาตรฐานออกมาแล้วบังคับใช้ปีหน้า
ยูโร 5 ออกมาตั้งปี 2015 ใช่ไหมเอ้ยก่อนนั้นอีก
ไม่ยูโร 5 มาตรฐานออกมาปี
นานมากแล้วล่ะ
2005 ด้วยซ้ำเลย
อ๋อยูโร 6 ออกมา 2015 แต่บ้านเราจะเอามาบังคับใช้ปี
15
2026 คือประมาณ 11 ปีหลังจากที่เขาออกมาตรฐานมา
ครับ
มันก็ไม่ได้ว่าใครอะไรแต่มันอยู่ที่ จริง ๆ มันมีค่าใช้จ่ายมีต้นทุนต่างๆ เยอะ การเปลี่ยนโฉมการเปลี่ยนพลังงานอะไรต่างๆ เยอะ เปลี่ยนวิธีการผลิตพลังงานโอเค
โอเค เครื่องยนต์ที่เป็นมาตรฐานยูโร 6 จะต้องมีอะไรบ้างที่ทำให้ค่าไอเสีย น้อยลงขนาดนั้น ที่เห็นภาพหลัก ของทั้งโลกใช้กัน บริษัทผลิตรถยนต์ส่วนใหญ่ของโลกนี้ใช้กัน ก็คือเทคโนโลยีที่เรียกว่า AdBlue
เครื่องดีเซลปกติคือดีเซลเทอร์โบปัจจุบันนี้ใช่ไหมความเร็วอะไรเนี่ยเอามานี่แล้วก็
อือฮึ
ใช้ AdBlue ใช้สาร AdBlue นี่ฉีดเข้าไป
อือฮึ
ช่วยเพื่อลด ไนโตรเจนออกไซด์ที่ออกมาให้น้อยลง
อาจจะไม่ใช่ทางเดียวนะตอนนี้ที่เป็นอย่างนั้นแต่เทรนด์มาอย่างนั้น ซึ่งแน่นอนเหมือนที่พูดมาตั้งแต่ต้นคือ Ford นำหน้าไปแล้วหนึ่งเจ้าอื่น
ในเมืองไทย
เจ้าอื่นยังไม่มีแต่ Ford ใช้ไปแล้ว
โตโยต้าเห็นอยู่แล้วใช้ในเมืองนอกมีอยู่แล้วนะ ในเครื่องสองตัวก็ใช้อยู่แล้ว
ใช่
เพราะว่าเขาต้องได้มาตรฐานประเทศต่างๆ ก็ใช้มาตรฐานยูโร 5 ยูโร 6 กันมาแล้ว
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเขาต้องใช้ตัวนี้เพื่อจะลดไอเสียอยู่แล้ว
อือฮึ
เมืองไทยเราจะคุ้นคุ้นหูแค่มีแต่เบนซ์ รถเบนซ์รถเบนซ์
BM
BM เพิ่งมาทีหลังใช่ไหมที่แบงค์บอกก็เลยงงๆกัน
ใช่ G60
ใช่ แต่ว่าจริงๆเบนซ์จะคนจะว่า AdBlue AdBlue เอ้ไปตัด AdBlue ทิ้งได้ไหมใช้ได้ไม่มีอะไรมันเปลืองอะไรอย่างเงี้ยแหละก็จะ
อ่าฮะ
จริงๆมันมีใช้คือเบนซ์เขาไม่ได้ตัดออกเขาก็ใส่ไว้ระบบมีอยู่ก็ใส่ไว้ใส่มาให้เต็มประมาณนั้น
อือฮึ ครับ
BlueTEC Hybrid จำได้ไหมฮะ
นานแล้วนะเนี่ย BlueTEC Hybrid ตั้งแต่ E 300มั้ง
นั่นแหละ ประมาณนั้น อันนี้เราจะเดาข้อสอบกันแล้วนะ
จะต้อง เดาข้อสอบกันนะ AdBlue มีมาแน่มีให้เห็นแน่นะครับซึ่งเห็นอยู่แล้วมีมาแน่ในปีหน้า
แล้วมีใช้อยู่แล้ว
มีใช้อยู่แล้ว
ก็แค่เอานั้นยกมาใส่รถจบ
จบ
ทางหนึ่ง
อันที่สองคือ ไปแนวใหม่ก็คือ plug-in hybrid หรือเป็นระบบไฮบริดเอาพูดตรงๆอ่ะเอาเครื่องยนต์กับไฟฟ้ามาอยู่ในรถกระบะ
อือฮึ จริงๆ plug in ไม่ plug in ก็ได้นะ แต่ว่าเอาไฟฟ้ามาช่วยนิดนึง
อือฮึ
คือมาช่วย
หารค่าไนโตรเจนออกไซด์ที่มันจะถูกปล่อยออกไป
เมื่อกี้ที่เราคุยกันแล้วนะครับ กี่กรัมต่อกิโลเมตร
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้ไฟฟ้ามากขึ้นในการขับเคลื่อนรถยนต์ในช่วงนั้นน่ะ
อืม
เอามาหารกับระยะทางที่วิ่งเนี่ย มันจะทำให้ มันเหมือนหลอกอ่ะเอาจริงๆจริงๆหลอกคือมันไม่ได้ณ
อ่า
ตอนนั้นมันไม่ใช่อย่างนั้น แต่ใน 1 กิโลเนี่ยคุณมาหารรวมๆแล้วเนี่ย ค่าไนโตรเจนออกไซด์มันต่ำลงเพราะการขับเคลื่อนไม่ได้ใช้เครื่องยนต์
ต่ำลง อืม
ไม่ใช่ใช้ไอซ์คือไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลแต่มาใช้ไฟฟ้ามาออสเตรเลียจริงๆมีไอ้ฟอร์ดเอเวอเรสต์มีออกมามี
อืม
เป็นไฮบริดดีเซลไฮบริด
อือฮึ
มี plug-in ด้วย
อือฮึ
ประกอบที่ไหนโรงงานเมืองไทยครับ
ครับ
แต่ส่งขายออสเตรเลียแล้ว แต่ว่าเมืองไทยยังไม่ได้ใช้ แต่คนก็บ่นว่ามันจริง ๆ คนบ่นเอ๊ะมันไม่เห็นได้อะไรขึ้นมาเลยแบตไปมันหนักอะไรไอ้ประสิทธิภาพ ไม่ได้ลดได้วิ่งเร็วมากขึ้นอะไรมากขึ้น แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่งั้นมันคือมันเรื่อง น่าจะเป็นเรื่องไอเสียนี่แหละ
อืม
เรื่องมาตรฐานยูโร6
อืม
เขาพูดกันอยู่
ก่อนหน้านี้ก็ไม่ต้องใครหรอก isuzu เนี่ย
อือฮึ
M Hybrid
ใช่ก็มีระบบไฮบริดใส่เข้าไปนิดนึง
อืมแต่ก็เอาตอนนี้ก็หายไปแล้วนะเป็น 2.2 ไปแล้ว
จริงๆอ่ะไม่ใช่แค่นั้นนะเฟอร์รารี่ก็ทำครับแลมโบก็ทำครับ ตอนนี้คือคนทำรถพันแรงม้า
อ่า
แต่ว่าคุณทำไงให้ค่าไอเสียมต่ำลงต่ำลงต่ำลง
อืม
ตอนนี้ทางเลือกหนึ่งก็ยัดระบบ มอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปช่วย
โอเคทางที่สามแนวทางใหม่
อันนี้คือเป็นแนวใหม่เทรนด์ใหม่
อืม
ไม่ใช่รถปิกอัพอย่างเดียวจริงๆแต่จะอาจจะลงมาถึงรถปิกอัพไง
ใช่ ซึ่ง
คือ
เทคโนโลยีมันชื่อ REEV
ย่อมาจาก
เรื่องมาจากอะไรอ่ะ
Range Extended Electric Vehicle ก็คือการยืดระยะทางให้กับรถ EV นั่นแหละ
อืม ก็คือ เอาเครื่องยนต์ มาทำตัวเป็นเหมือน เครื่องปั่นไฟ พอปั่นไฟเสร็จปุ๊บไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่ขนาดใหญ่แล้วเอาไฟจากแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ มาขับเคลื่อน
มาขับเคลื่อนตลอดเวลา
ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ย
เครื่องยนต์ไม่ได้ขับเคลื่อนรถยนต์เลย เครื่องยนต์เหมือนเป็นหน้าที่เป็นการผลิตไฟฟ้า ช่วยปั่นไฟ
เป็น generator
เป็น generator
ประมาณนั้น
เอาไฟไปชาร์จในแบตให้ อันนี้คือเป็นเทรนด์ใหม่ที่ทางโดยเฉพาะค่ายจีนออกมาทำกันเยอะ
อืม
คือจะเคลมกันตอนนี้ที่เห็น BYD เห็นอะไรต่างๆ ก็คือออกมาได้วิ่งเป็นพันกิโลขึ้น
ถ้าคุณจำเป็นจะต้องใช้รถ จะต้องซื้อรถตอนนี้คุณก็มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจเนาะ ถ้าซื้อรถณวันนี้ ก็ยังไม่ต้องไปยุ่งกับระบบต่างๆที่ว่ามา
ซื้อใหม่เลยรถใหม่ตอนนี้ได้รถใหม่ออกมาเลย
ปึ้งแต่ปีหน้า มีความเสี่ยงที่จะ ตกรุ่นอ่ะ
ตกรุ่นเกิดอะไรขึ้นราคาตก
อ่า
คนช็อกราคาตกรุ่นใหม่ออกมาราคาตัวเก่าราคาตึ้มร่วงไป 30-50% สไตล์เดิม
อ่าตกรุ่นแน่อ่าฮะ
หรืออีกทางหนึ่งแทนที่ซื้อรถใหม่ที่ราคาเต็มหรือราคาลดลงมาใช่ไหม
รู้ว่าจะ รู้อยู่แล้วว่าราคาจะตกอ่ะ
ซื้อปิกอัพมือสองดีไหม
เออ
โอ้ตัวนี้ก็น่าสนใจนะก็ไหนๆไม่จะตกรุ่นอยู่แล้วก็ซื้อมือสองไปดิ 2-3 ปีกี่ปีแล้วแต่ถ้าทุนไม่พอซื้อแม่งไปเลยเอ้ยโทษที่ซื้อแบบ5
อืม เออ
ปี10 ปีไปเลย
อ่า
สภาพดีๆราคาไหนๆมันก็ตกรุ่นแล้วก็ซื้อที่มันตกรุ่นไป
อ่า
ก็ใช้ไปก่อน
ผมมองว่ากู๊ดไอเดียนะมันไม่ต้องซื้อไม่ต้องเป็นโดนป้ายแดงค่าความเสียหายมันเยอะกว่าถ้ามันจะตกรุ่นนะเนาะ
ก็เนี่ยทำไมยอดปิกอัพถึงตกตอนนี้คนอาจจะรอตอนนี้ไง
ใช
รอของใหม่ออกมา
่
ทางเลือกที่3ก็คือ
รอ
รอดีกว่าเนาะ
ถ้าสมมติรอปีหน้าคุณก็จะต้อง มานั่งเก็งข้อสอบเหมือนที่ว่ามาเนี่ยคุณ
เนี่ย
มันยี่ห้อไหนจะไปกับเทคโนโลยี BlueTEC ยี่ห้อไหนจะไปกับ REEV ยี่ห้อไหนจะไป กับไฮบริดมั่ง
ไม่ว่าจะเป็นดีเซลไฮบริดหรือว่าเบนซินไฮบริด
อือฮึ อือฮึ
อย่างBYD ที่เปิดตัวที่มอเตอร์โชว์ตอนนี้มีเป็นเบนซินไฮบริด
อ่า
ไอตัวปิกอัพคันใหญ่ๆเขา
Shark Six
Shark Six นั่นแหละ อันนั้นเบนซินไฮบริด
อือฮึ คุณก็ต้องคำนวณดูเนาะว่ารถเดิมที่มีอยู่เนี่ยมันเพียง เติมแค่น้ำมันดีเซลแล้วมันก็วิ่งไป ส่วนรถใหม่ มี AdBlue เข้ามายุ่ง สมมุติเป็นไฮบริดก็ค่าบำรุงรักษาทั้งสองระบบ REV หนักเลยแบตเตอรี่เบลอค่าบำรุงรักษาเครื่องด้วย
<laughs> ก็น่าคิดเนาะตรงนี้น่าคิดอยู่
อืม ครับ
แต่ให้เดานะ
อืม
ผมว่าให้เดาค่ายส่วนมากไปง่ายๆเลยเพิ่ม AdBlue ระบบ AdBlue เข้าไป ระบบเพื่อลดไอเสียลงไปจบซึ่งมีอยู่ในตลาดอยู่แล้ว
อืม
ตลาดอื่นไม่ใช่ตลาดในเมืองไทยก็แค่ยกระบบนั้นใส่ในรถยนต์เข้าไปก็จบ ก็
แต่ก็คาดหวังว่านอกจากจะเรื่องระบบเครื่องยนต์แล้วเนาะ หน้าตาพี่เปลี่ยนนะครับผมขอ <laughs> ผมเห็นรีโวมา10 ปีแล้วผมเห็น isuzu หน้านี้มา 10 ปีแล้ว
เปลี่ยนกันได้แล้ว เปลี่ยนได้แล้วเจ้าตลาดสองคนสองค่ายน่าจะเปลี่ยนได้แล้วนะครับ
อืม
ก็เข้าใจอยู่โอเคประเด็นมันเยอะแต่ว่าใช่ได้เวลาแล้วครับตอนนี้
อืมเนาะ รีโวคุณจะตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับทาโวทนด้านู่นเอามาเถอะ
<laughs>
โอเคแฟนคลับรถกระบะรออยู่ผมเชื่ออย่างนั้น
ก็อย่าลืม เช่นกันเช่นเดิมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe ไอ้ Comeback Car เราจะมีอะไรต่างๆมาคุยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์เรื่องประเด็นต่างๆเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ
ครับ ครับ
Comeback Car ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้ด้วย
อือฮึ
แล้วก็อีกอันหนึ่งสถานที่วันนี้เราอยู่ที่ Amco House นะครับ
ครับ
ลองเข้าไปดูได้ search ดูได้เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ดูก็คือ Amco House AMCO แล้วก็ House เป็นสถานที่จัดงานเลี้ยงสถานที่จัดงานแต่งงาน
อือฮึ
นะครับอย่างที่เห็นด้านหลังก็จะมี จัดเป็น mock up ไว้สำหรับงานแต่งงานมีโต๊ะจัดเลี้ยงอยู่ในสนาม โอเคครับ
ครับ
สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ